สวัสดีผู้ฟังที่รัก ขอต้อนรับสู่ข้อความของเรา ที่มีไว้เพื่อช่วยคุณในการเดินทางไปสู่ความเข้าใจอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ว่าคุณเป็นใคร ตลอดช่วงอายุขัยที่มากมาย คุณล้วนมีประสบการณ์อันเข้มข้น ทั้งความดีและความชั่ว พลังงานที่สร้างขึ้นโดยสิ่งเหล่านี้ถูกถ่ายทอดจากชีวิตไปสู่ชั่วชีวิต ในหน่วยความจำระดับเซลล์ จนกว่าจะหมดสิ้นพลังงานเก่าเหล่านี้ จะยังคงทำงานต่อไป เมื่อเปิดใช้งานโดยบุคคล หรือประสบการณ์ภายนอก ความรุนแรงที่ทวีความรุนแรงขึ้น ที่คุณเห็นเป็นผลมาจากพลังงานที่สะท้อนกลับสูงขึ้นเรื่อยๆ ที่ไหลสู่พื้นโลก ซึ่งในทางกลับกันก็ทำหน้าที่นำพลังงานหนาแน่นที่อยู่เฉยๆ ที่สะสมในร่างกาย อารมณ์ และจิตใจของทุกคน มาสู่การรับรู้ของแต่ละคน ไม่กี่คนที่ไม่รู้แจ้ง บางคนเลือกที่จะแสดงพลังงานเก่าเหล่านี้ แทนที่จะปล่อยให้มันกระจาง การล้างข้อมูลจำนวนมากเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ในขณะที่คุณเพียงแค่นอนหลับ เมื่อแสงของคุณขยายออก แต่การจดจำระดับเซลล์ของประสบการณ์ที่รุนแรง และกระทบกระเทือนจิตใจ จะต้องรับรู้อย่างมีสติ เพื่อที่จะได้รับการยอมรับและเคลียร์ ตัวอย่างเช่น ผู้ที่มีความกลัวมากเกินไปต่อบางสิ่ง เช่น ความสูง สุนัข น้ำ หลายๆ อย่าง ในอดีตหรือปัจจุบันเคยมีประสบการณ์ด้านลบ หรือถึงกับเสียชีวิต ด้วยเหตุการณ์เหล่านี้ เซลล์จดจำและประสานกับจิตใจ พยายามปกป้องบุคคลนั้นจากการทำซ้ำ นี่ไม่ได้หมายความว่าคนที่กลัวความสูงจะต้องไปที่หน้าผาสูง และมองข้ามไป หมายความว่า บุคคลที่มีจิตสำนึกทางจิตวิญญาณในระดับหนึ่ง สามารถขจัดความกลัวเก่าๆเหล่านี้ได้ ในตอนแรก โดยหยุดระบุ และอ้างว่าความกลัวนั้นเป็นส่วนตัว และประการที่สอง เพื่อการทำความเข้าใจว่าความกลัวนั้นไม่มีอยู่จริง ในความเป็นจริงของการเป็นอยู่ของพวกเขา ความกลัวคือโปรแกรมเก่าที่มีไว้เพื่อการปกป้อง แต่โปรแกรมเก่าสามารถละลายได้ เพราะไม่มีกฎหมายรองรับ หรือบำรุงรักษา เราไม่ได้บอกว่าความกลัวที่ฝังลึกจะคลายออกอย่างง่ายดายสำหรับผู้ที่ยังไม่ตื่นรู้ ความจริงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ความกลัวที่ดำเนินมาตลอดชีวิต มักจะกลายเป็นตัวตนของบุคคล แต่เมื่อถึงจุดหนึ่งในการเดินทางเชิงวิวัฒนาการของทุกคน ความกลัวที่ฝังรากลึกทั้งหมด จะต้องได้รับการยอมรับและขจัดออกไป สำหรับบางคนอาจต้องการความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ แต่สิ่งสำคัญคือต้องรู้และยอมรับอย่างเต็มที่ว่า ความกลัวไม่เคยมี หรือสามารถกลายเป็นคนได้ ความกลัวนั้นไม่มีตัวตนอยู่เสมอ มีบางคนที่พึงพอใจในการคงความกลัวไว้เป็นพิเศษ เพราะมันทำให้พวกเขาสนใจ และอาจเป็นข้ออ้างสำหรับการทำหรือไม่ทำบางสิ่ง อย่างไรก็ตาม หากคุณกำลังฟังข้อความเหล่านี้ แสดงว่าคุณพร้อมที่จะก้าวข้ามสภาวะของสตินั้นไปแล้ว พยายามซื่อสัตย์กับตัวเองอย่างเต็มที่ เพราะการยึดมั่นในความกลัว คือคุณสมบัติด้านลบ แม้กระทั่งอายุ เพราะมันทำให้คุณพิเศษในทางใดทางหนึ่ง จะขัดขวางความก้าวหน้าทางวิญญาณต่อไป มันแสดงถึงการแยกจาก จำไว้ว่า หากคุณพบว่ามีปัญหาด้านลบใดๆเกิดขึ้นกับคุณ มันก็จะปรับคุณให้เข้ากับพลังงานนั้น แล้วทำให้มันเป็นของคุณจริงๆ ยืนหยัดในการรู้ว่า ความไม่ลงรอยกันทั้งหมด เป็นการแสดงให้เห็นชัดถึงความเชื่อในอำนาจสองประการ และการแยกจากกัน และชื่นชมยินดีเมื่อรู้ว่า คุณพร้อมทางวิญญาณ ที่จะเคลื่อนผ่านสิ่งที่ปรากฏออกมา อย่าลืมหรือสงสัยว่า คุณสมบัติเฉพาะตัวของคุณ คือคุณสมบัติแห่งจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ ในเวลานี้มีอีกมากในโลก ที่มีจุดมุ่งหมายที่จะอยู่บนโลก เป็นตัวเร่งให้เกิดความสับสนและวุ่นวาย ซึ่งจะบังคับให้ผู้ที่มีความสุขดำเนินชีวิตที่สะดวกสบายต่อไป โดยเฉพาะความเป็นคู่ และการแยกจากกันไปสู่การคิดและพิจารณาสภาพที่เป็นอยู่จริง เชื่อใจ เชื่อใจ และเชื่อใจ เป็นสิ่งสำคัญมาก ที่ทุกคนที่ตื่นขึ้นเลิกสงสัย และไว้วางใจ ตัวตนที่สูงส่งของคุณ คือตัวคุณ ซึ่งอยู่ไม่ไกลนักที่บินวนไปวนมา และมองมาที่คุณเป็นครั้งคราว ตัวตนที่สูงส่ง คือเศษเสี้ยวหนึ่งของจิตวิญญาณของคุณ ที่ไม่เคยลืมความเป็นหนึ่งเดียว ที่มีสติสัมปชัญญะ มันรู้จักคุณทั้งภายในและภายนอก เพราะเป็นคุณเชื่อว่า การทำงานเพื่อมอบประสบการณ์ที่จะตอบสนองกระบวนการวิวัฒนาการของคุณได้ดีที่สุด พูดคุยกับตัวเองที่สูงขึ้นของคุณ นานมาแล้ว วิญญาณเลือกที่จะมีประสบการณ์กับการแยกจากกัน จะติดอยู่กับพลังงานที่หนาแน่น ซึ่งทำให้เกิดจิตสำนึกร่วม โดยอาศัยอำนาจสองอย่าง และการแยกจากกัน ซึ่งถือว่าเป็นภาพลวงตามิติที่สาม คุณเลือกที่จะอยู่บนโลกในเวลานี้ เพื่อช่วยให้การขยับกลุ่มออกจากความหนาแน่นที่กำหนดไว้นี้ และเข้าสู่แสง คุณตื่นตัวทางวิญญาณ ก่อนที่จะมาและรู้ว่า คุณจะสามารถช่วยเหลือผู้อื่นจากภาพลวงตาได้ คุณทราบด้วยว่าเวลาเหล่านี้จะทำให้คุณมีโอกาสที่ดี ในการล้างพลังงานเก่าที่เก็บไว้ทั้งหมด อย่าสงสัยเลยว่าแก่นแท้ที่แท้จริงของคุณไม่ใช่แนวคิดของมนุษย์ มีอยู่ทั่วไปทุกหนทุกแห่ง มีอำนาจทุกอย่างและรู้แจ้งจากพระเจ้า คุณไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกับมัน คุณคือมัน บางคนเชื่อว่า เนื่องจากพระเจ้าเป็นผู้รอบรู้ พระเจ้าจึงทรงทราบปัญหาทั้งหมดของพวกเขา ดังนั้นพวกเขาจึงอธิษฐานต่อแนวคิดของพระเจ้านี้ หากจิตสำนึกแห่งพระเจ้าบรรจุปัญหา ความเจ็บป่วย การขาดแคลน หรือข้อจำกัดใดๆ สิ่งเหล่านี้ก็จะคงอยู่ถาวร และคงอยู่โดยธรรมบัญญัติของพระเจ้า จะไม่มีใครสามารถรักษาหรือแก้ไขให้หายขาดได้ สติสัมปชัญญะรู้เท่าทันตัวมันเท่านั้น เพราะมันคือสิ่งที่มีอยู่ทั้งหมด ถ้าพระเจ้าเป็นผู้ทรงอำนาจและอยู่ทั่วไปทุกหนแห่ง พลังอื่นจะมาจากไหน การตั้งเป้าหมายของตนให้บรรลุถึงความตระหนักรู้ในความเป็นหนึ่งเดียวกันนั้น ย่อมไม่สมเหตุสมผล หรือเป็นเหตุเป็นผล แทนที่จะแสวงหาคำตอบจากภายในมายาต่อไปมิใช่หรือ หลายคนกำลังตื่นขึ้น บางคนมีขั้นตอนเล็กๆที่ตั้งคำถาม และคนอื่นๆก็รู้สึกอย่างก้าวกระโดด หลายๆอย่างจะเริ่มคลี่คลาย เมื่อกระตุ้นความปรารถนาที่จะยึดมั่นในความเชื่อที่ล้าสมัยอย่างรวดเร็วมากขึ้นเรื่อยๆ นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่คาดการไว้ นานหลายชั่วอายุคน คุณอยู่ที่นั่น เพราะคุณเลือกที่จะอยู่ในนั้น ยุคปัจจุบันให้โอกาสอันยิ่งใหญ่แก่ความกระจ่างชัดในครั้งเดียว และตลอดไป ปราศจากพลังงานเก่าที่อาจยังคงผูกมัดคุณ กับบุคคล สถานที่ แนวคิด หรือสิ่งของบางอย่าง จงชื่นชมยินดีกับคนที่รัก แม้ในขณะที่คุณเห็นโลกที่ดูเหมือนจะพังทลายลง จากน้ำหนักของความหนาแน่นของมันเอง สิ่งเหล่านี้จะต้องปรากฏขึ้น เพื่อให้คนส่วนใหญ่มองเห็น มิฉะนั้นพวกมันก็จะอยู่พ้นสายตาต่อไป ซึ่งพวกมันจะลุกลามไปสู่ปัญหาของความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมาน เราจะพูดถึงความสุข สถานะของความเป็นที่ทุกคนแสวงหา และที่ส่วนใหญ่เชื่อว่ามีอยู่ในฉากภายนอกจากที่ซึ่งต้องได้มาโดยวิธีใดวิธีหนึ่ง การหาคู่ที่สมบูรณ์แบบ สะสมความมั่งคั่ง ได้งานที่สมบูรณ์แบบ มีร่างกายที่สวยงามหรือหล่อเหลา เป็นเพียงแนวคิดสามมิติ มากมาย เกี่ยวกับสิ่งที่จะนำมาซึ่งความสุข รู้ว่าความสุขถาวรนั้นหาไม่ได้ จากการได้มาซึ่งสิ่งภายนอก เพราะความสุขที่แท้จริง มีอยู่อย่างเต็มเปี่ยมภายในตัวคุณ ที่รอการค้นพบ ความสุขเป็นผลมาจากการบรรลุถึงความตระหนักรู้ถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับแหล่งกำเนิด ซึ่งทำให้เกิดความเป็นหนึ่งเดียวกับที่มาทั้งหมดโดยอัตโนมัติ คือความสมบูรณ์ สมบูรณ์ ความกลมกลืน ความอุดมสมบูรณ์ ในฉากด้านนอกจะมีคู่ของสิ่งที่ตรงกันข้ามอยู่เสมอ เพียงเพราะการสร้างสรรค์ในมิติที่สามเกิดขึ้น จากพลังงานของความเป็นคู่ และการแยกจากกัน ที่มาพระเจ้ามีความสมบูรณ์และสมบูรณ์ เป็นมาโดยตลอดและจะเป็นตลอดไป นั่นคือทั้งหมดที่จิตใจมนุษย์สามารถเข้าใจได้ เพียงผ่านการบรรลุสภาวะของจิตสำนึก ที่สอดคล้องกับจิตสำนึกแห่งพระเจ้า ที่ในที่สุดบุคคลก็สามารถสัมผัสความสุขที่แท้จริง และยุติการแสวงหาอย่างต่อเนื่อง หลายสิ่งหลายอย่างสามารถนำมาซึ่งความสุขชั่วคราวได้ และทำได้แต่ในที่สุด ความเย้ายวนใจของมันก็จางหายไป เพราะเป็นแนวคิดของความเป็นจริงทางวิญญาณที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น จนถึงการบรรลุทางจิตวิญญาณ ตัวตนที่แท้จริงของทุกคน ยังคงโหยหาการรับรู้ ซึ่งจิตของมนุษย์ตีความว่าการค้นหาความสุขที่ทุกคนประสบ คุณต้องพร้อมที่จะหยุดแสวงหาความสุขจากภายนอกที่รัก สนุกกับชีวิต เพื่อน กิจกรรมและทุกสิ่งที่โดนใจคุณ หัวเราะสนุกสนาน เต้นรำ อ่านหนังสือดีๆ ดื่มไวน์สักแก้วกับเพื่อน และสนุกกับชีวิต แต่อย่าคาดหวังว่าสิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่งความสมบูรณ์ ความสุข หรือความรู้สึกถึงความสมบูรณ์ที่มีอยู่แต่ภายในเท่านั้น ปลดปล่อยทุกสิ่งที่คุณเชื่อว่าจำเป็นสำหรับความสุขของคุณ คุณอาจพบว่าบางอย่างปรากฏขึ้น หลังจากที่ได้บรรลุถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันด้วยความบริบูรณ์จากพระเจ้า ถ้าเกิดว่าสิ่งที่คุณคิดแต่แรกว่าต้องมีนั่น จะมีเสียงสะท้อนคุณภาพและรูปแบบที่สูงขึ้น เพราะสิ่งเหล่านี้จะถูกสร้างขึ้นจากจิตสำนึกไม่ใช่มายา ปลดปล่อยความสงสัย และไว้วางใจตัวตนที่สูงกว่าของคุณ รู้ว่าคุณต้องการอะไร เมื่อใด และทำอย่างไร จึงจะพบคุณ ด้วยความรัก ความเคารพ และความซาบซึ้ง พวกเราคือกลุ่มอาร์คทูเรียน